มื้อนี้สาวน้อยสิมาป่นปูนาจ้า กับปูนาที่เฮาไปขุดมาค่ะ นี่กำลังจี่อยู่จ้า อันนี้กำลังจี่ใหม่ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นอันที่อีหล่าน้อยต้นหอมเพิ่นจ้ำอ่องไปแล้วค่ะ เหลือโตมันเนาะ สาวน้อยสิเอามาตำป่นค่ะ อันนี้จี่หอมๆ ซะก่อนแล้วค่อยสิเอามาตำค่ะ นี่สาวน้อยตำข่ากับมะเผ็ดแล้วเด้อ อันเนี้ย ข่า มะเผ็ด เกลือกับแป้งนัวใส่ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตำค่ะ มาตำอันนี้ลงไปเลย ถ้าจ้ำป่นกะปูนำกันเด้อ อันนี้จี่ให้หอมๆ จักหน่อยซะก่อนค่ะ เดี๋ยวใส่อันนี้ลงไปตำท่าซะก่อนค่ะ เราต้องตำแหลกๆ ด้วยค่ะ ลงไปเลย ตัวแม่ต้องแกะอันนี้ออกซะก่อนค่ะ ตำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ อู้ย หอมป่นกะปู นี่ แนวกินแซ่บ นี่ อู้ ป่นใส่ข่าหอมๆ ตำแหลกๆ จ้ำจั่งแซ่บค่ะ เดี๋ยวอันนี้ อึ๊บ อันนี้สาวน้อยบ่ตำเนาะ กินอันที่อีหล่าน้อยต้นหอมจ้ำนะ ตำก็ได้หลายแล้วค่ะนี่ อันนี้เฮาสิเอาไปจ้ำอ่องค่ะ อันนี้จ้ำอ่อง โรยเกลือแล้วจ้ำอ่องเนาะ แซ่บๆ นะ มากินข้าวนำกันเด้อ จ้ำกะปู จ้ำอ่องกะปูแซ่บๆ แล้วก็ป่นกะปูจ้า ไป มากินข้าวนำกันค่ะ